สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะวันที่2นะครับพี่ๆ สามัคคีให้9กับ5นะครับผลที่ออก6 4 6 9 6เนาะใครรูดที่9เข้าไปที่96นะครับ ส่วนสามัคคี VIP ให้9กับ5ผลที่ออก6 2 0 7 6นะครับรอบนี้หลุดนะครับเน้น5090เข้ามา20ส่วนในลาวอาเซียนนะครับให้4กับ0รูด0เนาะผลที่ออก793กับ774นะครับ0ไม่มาเนาะท่านใดเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่4774นะครับ ก็หลุดไป1รอบนะครับพี่ๆเนาะมาสายรูดแล้วก็เด่นรองนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่3นะครับธันวาคม 2568 นะครับ ชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสำหรับลาวสามัคคีวันนี้ให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข1เนาะ14 16 19 54 56 59 3ตัว519นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะฝากกดไลค์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆการกดไลค์เป็นการเปิดการมองเห็นเนาะ หรือว่าท่านใดที่อาจจะ มีเขาเรียกว่าอาจจะมีใน กลุ่มในเฟซในอะไรก็ฝากกดแชร์ได้นะครับพี่ๆเนาะ สามัคคี VIP นะครับผมให้ไปที่เลข9กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข5 52 56 57 92 96 97 3ตัวนะครับ956นะครับ วันนี้ท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับลาวพัฒนาเนาะก็ขอให้ แนวทางวันนี้ปังๆเฮงนะครับ ในงวดล่าสุดวันจันทร์นั้นมาแค่สายรูดแล้วก็เด่นรองเนาะเจาะไม่มานะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเจาะนะครับสำหรับลาวพัฒนา อาเซียนนะครับให้ไปที่เลข2กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8 83 84 89 23 24 29 3ตัวนะครับ289นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทาง3ลาวนะครับก่อนรอบดึกนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้โชคดีนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้คลิปนี้สวัสดีครับ